ของลูกยอด
อ๋อของผมเหรอ
อ่ะอันนี้ของลูกสนธยา
สนธยา
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ของมึงไอ้ยืด
สนิทกับกูไงเรียกกูให้
กินเลยลูกนี่นี่รู้ไหมอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มึงกินเลยเพื่อน
อะไรครับ
อาหารว่าง
อาหารว่างตรงไหนเนี่ยแม่
ก็นี่ไงมันไม่มีอะไรเลยนี่ไงลูก ว้าว
อู้
พอลูกพอพอพอเดี๋ยวท้องแข็งลูกพอพออย่าขำเยอะ
เอาแม่งั้นจะกินได้เลยไหมครับเนี่ย
กินได้เลยลูก
เอาแล้วช้อนแล้วช้อนเพื่อนหนูอะ
เฮ้ยกูไม่ต้องใช้มือใช้ช้อน
ทำไมอ่ะ
กูใช้ปาก
หมด
ปะถุน
กินได้ไงอ่ะ
ตามสบาย
ทำไมอ่ะ
กินได้เลยใช่ไหมครับ
มันอาหารว่าง
ตามสบายเลยลูก
กินผิด
เออกินกิน
แม่ไม่ไก่ทอดเกลือ
แหวน พระพี่นางศรีสุราง
เหนียวหมดแล้ว
หยุดหยุดกิน ใครกินกูคิดตังค์สองร้อย เก็บ
ดุตา
เนี่ย แล้วใครใช้ขึ้นมานั่งข้างบนเนี่ยเสนอหน้ากันดีนักลงไปนั่งข้างล่างกันไป
เรียกเข้ามาเองแล้วนะ
มองหน้ากูไม่หน้ากูเหมือนใครฮะมองกัน
เออยาหมดฤทธิ์ซะมั้งใช่ป่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย